สวัสดีครับอยู่ช่องหนุ่มน้อยลั่นทุ่งนะครับ มาเสี่ยแบงค์เราอีกแล้ว isuzu deca 195ครับ195นะ จัดไปครับผม เฮ็ดจังไหนอยู่นี่ ดำเลยไปย่านยังซ้ำนี่อู้ ชิกโปกว่ะ มันเป็นอย่างหย่อนเนี่ยรถไทยงั้น ห้องดากฟ้าไทยฟ้าลังบุญหนึ่งออกไว้ให้มันไหลออกข้างกัน ดินเนาะมันไหลออกดากมันไหลออกท้ายระเบิดมันไหลออกท้ายมันไหลออกข้างนี่เบิด เอาอันรถไถไปเสียบฝาท้ายมันไว้นะ ยกดำเลย เป็นยังหย่อนดอกซ้ำนี่ โอ้โห ลูกพี่หามาเล่นค้าด้วยนี่ จะขี่ออกมาใกล้ด้วยนี่ ว่าเหลือเลยนี่ ถ้าเล่นลงนี่เลี้ยวสาดทนเล่น เอาครับผมเสี่ยแบงค์ขุดออกครับผม จะฝนลงนิดหน่อยครับ ก็เล่นท่ายากพอสมควรนะครับผม เสี่ยแบงค์ มารู้รอบฝั่งนี้ครับผมโอ้โห หน้างานกูแต่ละมองนี่สุดยอดอีหลี โอ้โห โหไหลออกข้างนะครับรูลอยไปครับเข้าไปตรงนี้นะ แต่ว่ามาถึงตรงนี้มันสไลด์ออกครับผม มันสไลด์ออกฝั่งนี้เลย สไลด์ออกมาเลย โอ้โหถ่ายยากพอสมควรครับเสี่ยแบงค์ เอาอีกแล้ว ของเป็นแต่สแตกครับ เอารู้เรื่องรู้เรื่อง จัดไปครับผมเสี่ยแบงค์ครับ มาครับเจ้าเมกาเราเข้ามาแล้วจะทำการกู้เจ้าเดก้าครับเอาเมกาไปเทดินก่อน แล้วรถไถมาลองครับจะลองใบเมียดเพื่อจะดีดท้ายสักหน่อยครับผมทำไว้นิดนึง ว่างั้น เมกาซีรีส์5ครับเชียง HO7C ครับคันนี้ มีราคานะครับสกินมานะ เอียงมาเอียงมาเอียงมาเลยมาเลย ยกเลยยกเลย เสียงนิ่มๆเลยนะครับจะไม่กล้าหรอ ทึนทึนทึน เสียงนิ่มๆครับ ไม่เน้นแรงครับเน้นเสียงก็พอ มา ไปเดินหน้าไป ตึงเฮ้ย จัดไปครับมารถไถเรามาจับนั่งหน่อย ตบบ้าตบบ่องตบ ตายมึงจะคล้องรถ จะตาย กูบอกแล้วไว้ซ่อมไว้ตะน้อยตะน้อยเพียงใดมันมาซ่อมตอนเถาสิตายเอาบาดนี้ โอ้ยขี้ไล่ขี้ดีเนาะ ตีนยันลงแหม เสียมันไม่มีประโยชน์ดอกตีนเหยียบลงดีกว่าน่ะ โอ้ ไหนละไปไหนละ เดี๋ยวกวนดินช่วยเขาก่อนครับผม อย่าบอกแม่เขาผมนะเด่นคุยหน่อย การกู้นะครับผม จัดไปครับรู้เรื่องเดี๋ยวรอดอครับผม ไล่ดินมา จะลองยังไงครับลูกพี่จะจัดยังไง ว่าไปครับ หมุนมาหมุนมาหมุนมา M70 ครับ 7040 M7040 ไอตัวนี้มันกี่แรง เสียปังแมงน้ำดีครับขับเองครับผม ขับโดยเสียปังครับ ว้า ว้า มาถอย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  ไปมาครับ เอาเต็มแล้วครับผมหนึ่งรถค้ำเลยครับผม ค้ำท้ายไว้นิดนึง ลูกพี่ลูกพี่เอาเข่าคางเลย อะไรวะแล้วทำมันแหละ ก็ต้องค้ำผาไทยค้ำดำแทน
ฮะ
ก็ต้องค้ำผาไทยค้ำดำอ่ะ ให้มันติดตัวดำ ไปครับกำลังเล่นท่ายากกันเรา จะเล่นยังไง กดลงไปกดลงไป แล้วแล้ว หลายพวดหักลอกไปอีกเนี่ย เขายังเฉียงกว่านี้ไม่ได้บ่
ฮะ
เขาเฉียงกว่านี้ไม่ได้บ่
เข้าหน่อยบ่
ซ้ำนี่แหละได้อยู่ดอกฟ้าไทยว่าเปิดออกมาหลายดอก
เออก็เปิดหลายดอกมาได้ น้องเห็นจังหน่อยเห็นโค้งมาจังหน่อย
บ่ถึกนอกย้อนดอก นี่ไรแล้วพอแล้วเขาไปไล่ เอารอดูชมตอนยกครับผมเดี๋ยวขุดดินสักหน่อยเรา
ทำไหม เกียนก็ไม่ต้องตีเตี้ยงนี่ต้องจังหน่อย โอ้ปกล้าดำวะ ดำเลย ดำคือจังหน่อยบ่คือกับลงซะมันเองมันมีเท่านั้นอ่ะ
อ้าว เจ้าของรถใจซ้อแล้วครับใจเริ่มบอกแล้ว
เอาลงเลย
กูบอกแล้วไปซ่อมตัวน้อยซ่อมตัวน้อยมาซ่อมตอนเท่าไปว่าเป็นแล้วครับบัดนี้ขี่หดแล้ว ใครต้องบอกหมุงลงไปไอ้บุญ จัดไปครับรู้เรื่องรู้เรื่อง เล่นท่ายากกันแล้วครับ มาเจ้าเดก้าเรา มาขึ้นเลยขึ้นเลยโอ้ยอย่าไหลกันหรอเอาขึ้นขึ้นขึ้นยิงเลย ยิงเลย
อีกหน่อย
ยิงไปเมียมโซลอยเฮ็ดหยังอยู่นี่ขึ้นไหม
อีกหน่อยอีกหน่อย
ขึ้นยาวเลย
เลยสวยสวยพอเออพอเดี๋ยว พอ
ลงลง
เออลงลงค่อยค่อยลง
ลงดิ
เดี๋ยวลงไปก่อน
กูบอกว่าให้เปิดประตูนั่นปิดประตูไว้เสย โอ้ น่ะ ลงลงลง
น้อยเดี๋ยวไหม
โอ้ยเอาออกรถเอารถไถออกมันก็บ่ลงอยู่นี่บ่ก็บ่ซะ เขินเขิน
เลย
ขึ้นเลย ไม่ได้ท่ายากปานนั้นดอกซ้ำนี่นึง
ทำเลย
ยิงเลยยาวเลยเขิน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  เออ เขินสุดแม่สลอยเห็นหยังแม่
เออ
เอ้า
ลงลงลง
ลงดิ ลงดิ
เดี๋ยวจะพาลงเดี๋ยวคนหลังหน่อย
ฮะ ทำอะไร
พอเดี๋ยวเกี่ยวจะหน่อยหน่อยให้มันไหลเราต่อไปเข้ากันนี่แหละกระดึงเลย เออเดี๋ยวรอก่อน เอาลงจังน้อยเดี๋ยวเขาดึงเลย
เอาผมว่าเข้าใจรถไถมีมันหยังคือบ่รถไถต่ำวะแต่เบลเสียมคนเห็นหยัง เออแปลกเนาะคนก็ได้เนาะ
หน่อยนึง
อ๋อมันน้อยๆแต่รถไถกับคันบักใหญ่ก็รถไปวันเดียวกันแล้ว <laughs> ก็บ่แปลกหรอกคนมันคิดหลายน้องเทียก็ได้
ลงลง
ลงดิครับดูมือหน่อยดิ
ลงเปิดประตูเลย
บ่ลงเออ
เดี๋ยวงั้นปิด
ก็ไม่บอกนะว่ามันไม่ลง
ไอ้เพ่งมาดิครับ มาเที่ยวแรกเจอแหกมาเลยแหกมาเที่ยวแรก
มันไม่ลงเลยคนขับว่า ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเรามีรถไถครับงานเรามีอยู่แล้ว ลูกพี่ดันเลย ดันเลย ศูนย์ครับเจ้าเดก้า สไลด์ไปเยอะเลยครับ ขยับไปเยอะเลย พร้อมครับพร้อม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  เอาไปไป ไป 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 สบายครับ ใส่แบงค์ว่า ดำครับวันนี้ จังว่าฟังจิตตมกับพี่ดินซ้ายใส่กันบาดมันยังคิดตายตัวบัดนี้ บอกมาทีน้ำกล เอาสู้ๆครับจัดไป เราจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับขอบคุณครับ รู้เรื่อง